สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วันพุธที่ สี่ สิงหาคมนะคะ กลับมาพบกับครูปออีกแล้วในวันพุธนี้นะคะอ่ะวันนี้เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของอ่ะพูดวันนี้เมื่อวานนี้อ่ะขอคุยก่อนเมื่อวานนี้เป็นการเรียนเกี่ยวกับการตั้งลบใช่ไหมคะเออมันมีการกระจายถึงสองชั้นไปเลยทีเดียว ยังมีนักเรียนหลายคนที่ยังงงๆยังกระจายไม่ค่อยถูกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกการกระจายกันเพิ่มนะคะโอเคนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนดูครูปอไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะโอเคอ่ะให้นักเรียนดูโจทย์ก่อน เปิดแบบฝึกมาเลยนะคะ แบบฝึกหน้าที่ หกสิบเก้า เขาบอกว่าจงหาผลลบ จงหาผลลบนะคะ แล้วเขาให้ทำอะไรบ้างอ่ะอันแรกก่อนเลยนะ โจทย์สั่งว่าให้หาผลลบก่อนนะคะพอหาผลลบเสร็จเอามาทำอะไร เขาบอกว่านำผลลบที่ได้มาถอดรหัสกับตัวอักษรต่อไปนี้นำผลลบที่ได้มาถอดรหัสกับตัวอักษรต่อไปนี้นะคะอ่ะแล้วหลังจากนั้นทำอะไรอีก เติมตัวอักษรที่ได้จากการถอดรหัสในช่องว่างต่อไปนี้อ่ะก่อนจะถอดรหัสก่อนจะเติมเราต้องไปลองหาผลลบก่อนนะคะอ้าวดูโจทย์ก่อน โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกมาแล้วว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ลบด้วย หกร้อยเก้าสิบสี่ อ้าวเราจะมาเริ่มลบกันนะคะ เริ่มลบไปพร้อมกันนะเอาดูหลักหน่วยก่อน หลักหน่วย เวลาเราลบเนาะเราก็ต้องเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนเนาะอ้าวสองลบสี่ สองพอจะลบสี่ได้ไหม ทำไมถึงไม่ได้คะถูกต้องค่ะเก่งมาก เพราะว่าสองมันน้อยกว่าสี่อ่ะถ้าไม่พอลบไม่ได้ให้ทำการกระจายเก่งมากค่ะ ให้ทำการกระจายเนาะอ่ะกระจายดูถัดเลขพอดูหน่วยหลักหน่วยใช่ไหมเราต้องการกระจายแล้วก็ดูถัดไปเนาะหลักสิบอ้าวเดิมมีอยู่เจ็ดกระจายให้เขาไปหนึ่งเหลือหกเนาะจากสองกลายล่างไปเป็นสิบสองทันทีเห็นไหมคะอ่ะสิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยสิบสองลบสี่เก่งมากค่ะสิบสองลบสี่ได้เท่ากับแปดนักเรียนก็ใส่เลขแปดไว้นะคะโอเคคราวนี้ไปดูข้อถัดมาเอาไปดูตัวถัดมา หลักหน่วยเสร็จปุ๊บดูหลักสิบหลักสิบหกลบเก้า หกพอจะลบเก้าได้ไหมมันน้อยกว่าหรือมันมากกว่าเก้าหกตัวตั้งมันน้อยกว่าเก้าใช่ไหมคะพอน้อยเสร็จพอลบไหมไม่พอถ้าไม่พอให้ทำการกระจายตอนนี้เราดูที่หลักสิบถ้าหลักสิบไม่พอให้กระจายหลักร้อยนะคะโอเคหลักร้อยอ่ะดูที่หลักร้อยหลักร้อยตัวเองมีอยู่เก้าให้เขาไปหนึ่งตัวเองเหลือแปดนะคะแล้วก็จากเดิมเป็นหกกลายร่างทันทีกลายเป็นสิบหกอ่านี้ได้เลยนะคะอ่ะ พอกระจายเสร็จลบได้อย่างสิบหกลบเก้าได้เท่าไหร่สิบหกลบเก้า เราเอาตัวสุดท้ายที่เราเห็นเนาะอ่ะสิบหกลบเก้า สิบหกลบเก้าเท่ากับ เจ็ดนะคะสิบหกลบเก้าเท่ากับเจ็ด อ่าสิบหก ลบเก้าเท่ากับ เจ็ด สิบหกลบเก้าเท่ากับเจ็ด แล้วก็ แปดลบหกอ่ะพอเสร็จหลักสิบเสร็จไหมใช่ไหมคะเราก็ขยับไปดูหลักร้อยเนาะหลักร้อยคือแปดลบหกอ่ะแปดลบหกได้เท่าไหร่ แปดลบหกได้เท่ากับ สองอ้าวแสดงว่าข้อนี้นะคะคำตอบของการลบที่ได้คือสองร้อยเจ็ดสิบแปดอ่ะนักเรียนพอนักเรียนได้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็ไปดูบรรทัด สองร้อยเจ็ดสิบแปดตรงกับตัวอักษรตัวไหน ถูกต้องค่ะนี่เนาะตัว h เนาะสองร้อยเจ็ดสิบแปดตรงกับตัว h นะคะซึ่งเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งอ่ะพอได้ h มาแล้วเราได้ตัว h มาแล้วเนาะ ได้ตัว h มาแล้วอ่ะนักเรียนก็ไปดูช่องที่เติมตัวอักษรข้อหนึ่งเราเพิ่งคิดโจทย์ข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่หนึ่งอยู่ไหนนี่ข้อที่หนึ่งอยู่นี่แสดงว่าช่องที่ต้องเติมท้ายข้อที่หนึ่งต้องเติมตัว h ลงไปแบบนี้ได้ไหมคะ อ่านะคะโอเคอ่ะขยับไปดูถัดมาข้อที่สอง ข้อที่สองนะ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดลบหนึ่งร้อยสามสิบสี่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดลบหนึ่งร้อยสามสิบสี่ อ่ะดูหลักหน่วยนะคะหนึ่งพอลบสี่ไหม มันน้อยกว่าหรือมันมากกว่าสี่ หนึ่งมันน้อยกว่าสี่ดังนั้นหนึ่งพอลบสี่ไหมคะหนึ่งไม่พอลบสี่ไม่พอให้ทำการกระจายไปกระจายเราดูหลักหน่วยอยู่ดังนั้นเราต้องไปกระจายจากหลักสิบกระจายจากหลักสิบนะคะมีอยู่สามให้เขาไปหนึ่งตัวเองเหลือ สอง จากหนึ่งในหลักหน่วยกลายร่างไปเป็นสิบเอ็ดทันทีนะคะอ่าพอกระจายเสร็จแล้วให้นักเรียนทำการลบได้เลยเนาะอ่าสิบเอ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดลบสี่ได้เจ็ดนะอ่ะพอเสร็จแล้วหลักหน่วยนะคะเสร็จหลักหน่วยปุ๊บให้นักเรียนขยับไปดูหลักสิบ หลักสิบนะคะดูหลักสิบนะ หลักสิบ หลักสิบหลักสิบหลักสิบ สอง ลบสามใช่ไหมคะนักเรียนเห็นตัวเลขเนาะสองลบสาม สองมันน้อยกว่าสามหรือมากกว่าสาม สองมันน้อยกว่าหรือมากกว่าสาม น้อยกว่า ดังนั้นพอจะลบสามได้ไหม ไม่ได้นะคะลบไม่ได้ถ้าลบไม่ได้ทำการกระจายตอนนี้เราอยู่ที่หลักสิบอยากกระจายต้องไปกระจายจากหลัก ร้อยนะคะอ่ะดูที่หลักร้อยเดิมมีอยู่สี่ให้เขาไปหนึ่งตัวเองเหลือ สามนะคะอ่ะหลักพอกระจายหลักร้อยเสร็จไปดูหลักสิบ ตอนนี้ตัวเองมีอยู่สองเขาให้มากลายร่างเป็น สิบสองนะคะโอเคอ่ะเสร็จแล้วนักเรียนก็เริ่มลบได้เลยสิบสองลบสาม สิบสองลบสามได้เท่าไหร่ สิบสองลบสามได้เท่ากับเก้าเก่งมากค่ะโอ้นะคะสิบสองลบสามได้เท่ากับเก้าอ่ะเสร็จแล้วก็ข้อที่สามเอ้ยไม่ใช่เสร็จปุ๊บพอหลักสิบเสร็จนักเรียนก็ไปลบที่หลักร้อยนะคะลบที่หลักร้อยสามลบหนึ่งสามลบหนึ่งได้เท่าไหร่เอ่ยสามลบหนึ่ง สามลบหนึ่งได้สองดังนั้นข้อที่สองเลยตอบเท่ากับสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนักเรียนก็ไปดูบรรทัดที่ถอดรหัสเนาะสองร้อยเก้าสิบเจ็ดอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดตรงกับตัวอักษรอะไร ตรงกับตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว M ใช่ไหมคะอันนี้ตัว M เนาะตัว M ข้อที่สองเรากำลังคิดข้อที่สองอยู่ใช่ไหมอ้าวไปเติมในช่องว่างถอดรหัสสินี่ข้อที่สองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะข้อที่สองอยู่ตรงนี้ดังนั้นตรงช่องของข้อที่สองนี้ให้ใส่ตัวอะไรลงไปถูกต้องค่ะใส่ตัว M ลงไปนะคะตัว M ตัว M แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสกันว่าคำที่ให้มานี้เป็นคำว่าอะไรเป็นคำว่าอะไรนะคะโอเคอ่ะเสร็จสองข้อแล้วนะอ่ะไปดูอีกสักข้อหนึ่งสิข้อที่สามนะคะข้อที่สามโจทย์คืออะไรโจทย์คือห้าร้อยสามลบหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะอ่ะเราเริ่มลบที่หลักไหนก่อนนะลบที่หลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยหลักหน่วยนักเรียนเห็นเลขอะไรสามลบด้วยหก สามมันน้อยกว่าหรือมากกว่าหก สามมันน้อยกว่าหกพอลบหกไหมคะไม่พอไม่พอให้ทำการกระจายกระจายหลักหน่วยไม่พอใช่ไหมไปกระจายจากหลักอะไรมาหลักสิบอ่ะไปดูหลักสิบสิอ้าวแล้วหลักสิบมีศูนย์เนี่ยศูนย์พอจะมีให้เขาไหมตัวเองไม่มีอะไรเลยพอจะมีให้เขาไหมไม่มีไม่มีตัวเองก็ต้องไปหาเพิ่มใช่ไหมคะตอนนี้มีอยู่หลักสิบที่ศูนย์เนาะไม่พอก็ต้องไปหาเพิ่มไปหาเพิ่มที่หลักอะไรหลักถัดมาของเขาคือหลักร้อยอ่ะหลักร้อยนะคะเดิมมีอยู่ห้าให้เขาไปหนึ่งพอให้ไหมพอให้ให้เขาไปหนึ่งเหลือสี่นะคะจากศูนย์ก็กลายเป็นสิบทันทีอ่ะแต่ยังไม่จบเพราะเป้าหมายของเราตอนนี้เราไม่ได้ลบที่หลักสิบเป้าหมายของเราตอนนี้คือเราเพิ่งอยู่ที่หลักหน่วยใช่ไหมดังนั้นถ้าไปดูที่หลักหน่วยสามก็ไม่พอลบหกอีกเหมือนกันดังนั้นก็ต้องไปกระจายจากหลักสิบมาใช่ไหมคะตอนนี้เขามีอยู่สิบแล้วแสดงว่าเขาสามารถให้เราได้แล้วมีอยู่สิบให้คนอื่นเขาไปหนึ่งเหลือเก้าจากสามเหลือเป็นเอ้ยไกลล่างเป็นอะไรทันทีสิบสามนะคะสิบสามโอเคเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนนะสิบสามลบหกได้เท่าไหร่เอ่ย สามบวกหกได้เท่ากับเจ็ดนะคะอ่ะพอหลักหน่วยเสร็จก็ขยับไปดูหลักสิบหลักสิบเก้าลบสี่เก้าลบสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยเก้าลบสี่ได้เท่ากับห้านะคะเก้าลบสี่ได้เท่ากับห้าเสร็จปุ๊บหลักร้อยหลักร้อยสี่ลบหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสามแสดงว่าคำตอบข้อนี้คือสามร้อยห้าสิบเจ็ดอ่ะนักเรียนก็ไปดูสิสามร้อยห้าสิบเจ็ดตรงกับตัวอักษรค่ะภาษาอังกฤษตัวไหนนี่ตัวนี้เนาะสามร้อยห้าสิบเจ็ดตรงกับตัว O นะคะตรงกับตัว O เราเพิ่งคิดโจทย์ข้อที่อะไรอยู่โจทย์ข้อที่สามนะคะดังนั้นตรงข้อที่สามต้องใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ชื่อว่าตัว O แบบนี้นะคะอ้าวได้มาแล้วสามตัวเดี๋ยวอีกห้าตัวที่เหลือให้นักเรียนลองหาได้ไหมคะข้อสี่ ห้า หก เจ็ด แปดวันนี้มีแบบฝึกหัดแค่ห้าข้ออ่ะให้ไปลองฝึกทำดูแล้วแปลมาเป็นตัวอักษรซินะเป็นตัวอักษรซิคะว่าคำที่ได้เนี่ยคือคำว่าอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูปอจะมาเฉลยใครถูกนะคะเรามีคะแนนพิเศษให้ด้วยอ่ะใครตอบได้ให้คอมเมนต์มาด้วยว่าคำนี้คือคำว่าอะไรอ่ะเป็นเขียนคำตอบเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลมาให้ครูปอด้วยอ่ะถ้าเกิดใครแปลได้มีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะคะว่าเป็นคำว่าอะไรลองดูซิวันนี้เป็นคณิตคู่กับภาษาอังกฤษนะคะอ่ะโอเคไปลองฝึกทำนะคะข้อสี่ ห้า หก เจ็ด แปดจำนวนทั้งหมดห้าข้อนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ห้าสิงหาคมนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ